กรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย สมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย ได้ทำบันทึกความร่วมมือ การกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไป ภายในปี 2563 โดยมีเป้าหมาย รณรงค์ทำหมันสุนัขแมวทั่วประเทศ 800,000 ตัว ในปี 2556 กรมปศุสัตว์กำหนดให้จังหวัดกาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด และศรีสะเกษเป็นจังหวัดนำร่อง ในส่วนของจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กำหนดแผนปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2556 ในพื้นที่ 18 อำเภอ มีเป้าหมายผ่าตัดทำหมันสุนัขแมวเพศเมียจำนวน 4,000 ตัว โดยบูรณาการกับสำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์ หน่วยงานในสังกัดสำนักงานปศุสัตว์เขต 4 และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง มีแนวทางในการปฏิบัติงานดังนี้ กำหนดหน้าที่บุคลากร ตามภารกิจในแต่ละจุดปฏิบัติงาน ได้แก่ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ และเจ้าหน้าที่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน มีหน้าที่จัดเตรียมสถานที่ให้เหมาะสำหรับการผ่าตัดทำหมันสุนัขแมว โดยให้มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทสะดวก โต๊ะวางเวชภัณฑ์ อุปกรณ์ และน้ำสำหรับล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ จัดหาสุนัขแมวมารับบริการ รับลงทะเบียน คัดกรอง ชั่งน้ำหนัก ส่งต่อไปยังจุดวางยาสลบ โกนขน สุนัขแมวที่เข้ารับการผ่าตัดแล้ว ดูแลหลังผ่าตัดและจ่ายยา ให้คำแนะนำ ณ จุดพักฟื้น นำส่งสุนัขแมวกลับคืนเจ้าของภายหลังได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว ส่งสรุปผลการปฏิบัติงานรายวัน ให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์ จัดหาอาหารว่าง เครื่องดื่ม และอาหารกลางวันสำหรับผู้ปฏิบัติงาน เจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด มีหน้าที่จัดเตรียมรถยนต์ที่จะใช้ในการปฏิบัติงาน จัดเตรียมวัสดุ อุปกรณ์ เวชภัณฑ์ นายสัตวแพทย์ประจำสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ทำหน้าที่กำกับดูแลการปฏิบัติงานในแต่ละจุด และวางยาสลบสุนัขแมวที่เข้ารับการผ่าตัด รวบรวมผลการปฏิบัติงาน รายงานสำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์ทุกวัน เจ้าหน้าที่จากสำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์จำนวน 34 คน ทำหน้าที่ผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว เจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์เขต 4 และหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปศุสัตว์เขต 4 ได้แก่ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด 10 จังหวัด ศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพขอนแก่น รับเวชภัณฑ์ วัสดุอุปกรณ์ ออกปฏิบัติงานผ่าตัดทำหมัน ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเป้าหมาย สำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์ สนับสนุนเวชภัณฑ์ วัสดุอุปกรณ์ และยานพาหนะอย่างเพียงพอในการปฏิบัติงาน ในส่วนของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์ขอรับงบประมาณจากกรมปศุสัตว์เป็นเงิน 232,000 บาท ซึ่งเพียงพอสำหรับการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวจำนวน 4,000 ตัว สรุปผลการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวของจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน 21 วัน รวมทั้งสิ้น 6,006 ตัว ดังนี้ สุนัขเพศเมีย 3,682 ตัว สุนัขเพศผู้ 878 ตัว แมวเพศเมีย 1,223 ตัว แมวเพศผู้ 223 ตัว